สินเชื่อออนไลน์ที่จะทำให้ทุกคนกู้เงินได้ผ่านมือถือแบบสบายๆ รับเงินกันก็ได้ไวไม่เกิน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง วันนี้มีรีวิวให้ดูกันแบบชัดๆ ซัดกันแบบตรงๆ รับรองไม่งง และได้เงินเลย สวัสดีครับ Offline Channel นะครับ วันนี้อยู่ด้วยกันอีกแล้วนะครับ กับช่องทางการกู้ยืมเงินและการหาแหล่งการเงินหรือว่าสินเชื่อดีๆกันครับ วันนี้นะครับก็จะพามารู้จักกับสินเชื่อส่วนบุคคล อีกหนึ่งแหล่งการเงินที่ถูกกฎหมาย เป็นอีกหนึ่งสินเชื่อออนไลน์นะครับที่เปิดให้บริการกู้ยืมเงินผ่านมือถือของเราได้เลย แบบตรงไปตรงมาเลยนะครับ และก็มีการอนุมัติรับเงินกันได้ไวด้วย เขาบอกไว้ว่าไม่เกิน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง หรือว่า หนึ่ง วันนะครับแต่ว่าสินเชื่อแบบนี้จะเหมาะกับใครบ้าง จะใช้ยังไงให้เป็นใช้ยังไงให้คุ้ม เพื่อไม่ให้ตัวเรานั้นนะครับ วนไปติดหนี้อีกซ้ำๆเหมือนเมื่อก่อน เหมือนในอดีตที่ผ่านมา วันนี้เรามีมาบอกครับ มาดูและเรียนรู้ไปพร้อมๆกันเลย ก่อนการกู้เงินนะครับ กับสินเชื่อส่วนบุคคลแต่ละที่ เส้นทางนี้ก็คือการกู้เงินกับแหล่งเงินจากธนาคาร หรือสถาบันการเงินเอกชนอื่นๆก็ตาม โดยที่ไม่มีหลักทรัพย์ในการค้ำประกันนะครับไม่ต้องใช้คนค้ำ เอาเงินไปใช้จ่ายอะไรก็ได้ ในชีวิตประจำวันของเรา เพียงแต่ว่าข้อควรระวังนะครับ เขาก็มีเหมือนกัน คือเรื่องของการเกิดหนี้ซ้ำ ก็จะมีในเรื่องของดอกเบี้ย ที่จะอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปี ซึ่งการกู้ยืมนะครับ จึงควรจะต้องชัดเจน ว่าเรานั้นจะนำเงินตรงนี้ไปใช้อะไร ทำอะไร และจะจ่ายคืนเขาไหวแค่ไหนหรือไม่ สินเชื่อไหนนะครับ ที่น่าสนใจที่สุด ถ้าจะถามเรานะครับซึ่งก็น่าจะพูดได้ว่าเราเองก็มีประสบการณ์กับการกู้เงินมาพอสมควร แนะนำไปที่บริษัทของ อีออน ธนสินทรัพย์ ซึ่งปัจจุบันนี้นะครับ สามารถที่จะสมัครออนไลน์กันได้ ในสินเชื่อ Digital Your Cash ก็จะเป็นการสมัครผ่านแอปของ อีออน Thai Mobile สามารถที่จะกู้เงินได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ตามที่เราต้องการเลยครับ สามารถที่จะเลือกระยะเวลาการผ่อนได้นะครับรวมไปถึงจำนวนเงินที่เราจะผ่อนคืน วงเงินสูงสุดที่จะได้รับแต่ละคนนะครับ ก็จะขึ้นอยู่กับรายได้ของเราเองครับ มีรายได้ แปดพัน บาทขึ้นไป สามารถที่จะสมัครกับสินเชื่อ Digital Your Cash ตัวนี้ได้เลย แต่ถ้าใครดูดีหน่อยนะครับ เป็นถึงระดับผู้จัดการหรือว่าหัวหน้างานนะครับ ที่มีรายได้เกิน สามหมื่น บาทขึ้นไป ก็จะสามารถสมัครสินเชื่อ Digital Your Cash A ได้ครับ ซึ่งตัวนี้นั้นวงเงินจะสูงกว่าและดอกเบี้ยก็จะถูกกว่าลงมาด้วยและสำหรับผู้ที่มีอาชีพอิสระนะครับ เขาก็ยังมีสินเชื่อ Happy Loan ให้ได้สมัครกันด้วยนะครับ หรือว่าสินเชื่อเติมสุขอย่างที่รู้จักกัน เพื่อรองรับกลุ่มชาวอาชีพอิสระได้อีกช่องทางครับ ก็ถือว่าบริษัท อีออน ในปัจจุบันเองนะครับ เขาก็ได้มีการพัฒนาขึ้นมา แล้วก็จัดตัวเลือกในการกู้ยืมมาให้ได้ครบพอสมควรเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นใครที่สนใจ จะทำอาชีพอะไร สามารถที่จะรู้ได้ตัวเองเลยนะครับว่าเรานั้นจะเหมาะกับสินเชื่อตัวไหน และเมื่อรู้แล้วนะครับก็ต้องวางแผนกับตัวเองให้ดีด้วย ไม่เช่นนั้นแล้วนะครับเราก็อาจจะแย่กว่าเดิม แทนที่จะดีกว่าเดิมนะครับ อันนี้ก็ต้องดูให้ดีด้วยนะครับ เพราะว่ามันขึ้นอยู่กับสถานการณ์ของแต่ละคนที่ไม่เหมือนกัน ไม่ว่าจะเป็นวินัยในการชำระคืน วินัยในการใช้จ่ายของแต่ละคน อันนี้อยู่ที่ตัวเราเองล้วนๆครับ ขอให้ทุกคนโชคดีนะครับ และมีเงินสุขภาพแข็งแรงนะครับ เงินไม่ขาดมือ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ